สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 10 สิงหาคม พศ 2564 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GJ ค่ะสำหรับ GJ นะคะ แท่ง Day จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะของแท่ง Day เป็นแดงนะคะ แต่ว่าแท่งเขียวเล็กๆนั้นเป็นแท่งวันใหม่นะคะ ตอนนี้กราฟ GJ อยู่ที่ area แนวต้านนะคะ ดังนั้นตรงนี้บอกว่าจบแดงก็จริง แต่ว่าน่าสนใจว่าจะลงได้มากหรือน้อยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเช็คกันก่อนว่าถ้าเราจะ sell sell ที่ไหน buy buy ที่ไหนนะคะ ไปดู H4 ค่ะสำหรับ H4 นะคะ กราฟนะคะยังไม่อยากลงนะ คือแบบลักษณะ pattern ของกราฟคือนะคะลงยากๆ ลงยากๆ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ H1 ค่ะ โอเค เข้าใจละนะคะสำหรับ H1 เนี่ยอยู่ area ที่เป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็แบบ sideway อยู่ตรงจุดนี้ อย่างที่บอกว่าคู่เงินเนี่ยคือจุดมันจะวิ่งน้อยนะคะ ทุกคนทำไมโค้ชแพมถึงเลือกไม่เทรดคู่เงินคือแล้วมันเฝ้านานมากกว่าจะขึ้นและกว่าจะลง แต่ถ้ากราฟทองขยับไปและขยับมาวนที่ทอง 5 นาทีเนี่ยก็กำไรเวอร์วังแล้วนะ โอเคสำหรับ GJ วันนี้มอง sell ไหมโค้ชนะคะ มองถ้าเราจะ sell หา sell ที่นี่นะ ถ้าเราจะ sell sell ที่โซนนี้นะคะแต่ว่ากราฟก็อยู่แนวรับอยู่นะคะ ต้องบอกว่า GJ ไม่สวยอะ่ะ ต้องบอกว่า GJ ไม่สวย คือถ้าไม่ทะลุรับนี้อ่ะมันจะดันขึ้นนะคะ แล้วมันก็อาจจะไปต้านบนนะ เดี๋ยวต้องขยับออกก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะไปต้านบนโซนนี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีต้าน แล้วก็ถ้าทะลุต้านนี้ได้มันก็จะไปต้านบนนู่นนะคะ บนนู่นไหนโค้ดนะคะบอกได้เลยว่าคู่เนี้ยไม่สวยนะคะ เพราะว่า day บอกว่าจะลงแต่ว่ากราฟอยู่แนวรับค่ะ ไม่สวย เพราะมันอาจจะเหวี่ยงขึ้นไปด้านบนก่อนก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องดูดีๆนะคะ ต้องดูดีๆนะสำหรับคู่ GJ คือจะ sell ก็เลือก sell ด้านบนดีกว่า เพราะมันจะทำให้เราลากน้อย แล้วสมมติว่าเราเข้าปุ๊บมันก็อาจจะต้องใช้แผน 2 แต่ว่าถ้าเขาลงนะโค้ชแพมแนะนำที่นี่ ถ้าคุณจะ buy ให้รอ buy ที่นี่ อันนี้จะมีโอกาสชนะกว่า เพราะว่าคือเหมือน pattern ของเขาคือยังไม่อยากลงไงนะคะกรณีขา buy อาจจะต้องแบบวางโซนไว้สองทั้งบนทั้งล่างอะค่ะ แล้วให้กราฟวิ่งไปมันจะเป็นโซนที่เราสามารถทำกำไรได้นะคะก็รอที่โซนนี้นะ ถ้าเข้านี่คือโซนที่ได้เปรียบ แต่ถ้าเข้าตอนนี้เลยแบบมันได้ออกได้ทั้ง buy และ sell คือแบบถ้าเข้าตอนนี้เลยเผื่อมันลงล่ะ ถ้าเรา buy ถูกไหมนะคะ แล้วถ้าเข้า sell ล่ะนะคะเผื่อมันขึ้นไงนะคะ คู่ GJ นี่ต้องบอกว่าไม่ค่อยสวยนะ ไม่แนะนำนะคะ ต้องถ้าจะเลือกก็พยายามไปเลือกคู่ GU ดีกว่า ถ้าเพราะว่าวิเคราะห์2คู่นี้ใช่ไหมหรือเลือกคู่อื่น VIP เดี๋ยวดูคู่อื่นก็ได้ ถ้าคุณชอบคู่เงินอาจจะเป็น GJ ขออภัยเป็น GAGN นะอันนั้นสวยเมื่อวานเราก็ได้กำไรจากคู่นั้นใช่ไหมคะสำหรับใครที่เทรดคู่เงินเนาะหรือว่านะคะรอทองสวยๆก็ได้นะคะเดี๋ยวโค้ชแพมชี้ทางให้สำหรับ VIP นะนะคะว่าเราจะเล่น buy และเล่น sell ตรงจุดไหนนะคะสำหรับคู่ทองนะคะเดี๋ยวรอกราฟวิ่งไปก่อนนะคะวางแผนเรียบร้อยแล้วส่งเข้าห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วางแผนการเทรดให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะสำหรับคู่ GJ อันนี้คุณแพมเอามาฝากที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง TikTok และช่อง YouTube นะคะสำหรับใครที่สนใจเทรดคู่เงินนะคะก็นะคะลองเอาไปใช้ดูได้นะแต่สำหรับใครที่แบบเรียนระบบการเทรดแบบจริงจังเพราะโค้ชแพมเนี่ยกับโค้ชธนโรจน์เราสอนอ่านแท่งเทียนนะคะสอนหาแนวรับแนวต้านสอนดูจุดเข้าสอนทุกรายละเอียดในการอ่านกราฟและโค้ชแพมจะโฟกัสที่กราฟทองหลักๆแล้วโค้ชแพมจะเทรดทองค่ะนะคะไม่ใช่หลักๆละเทรดคู่เดียวแน่นอนนะคะแต่ว่าสำหรับการวิเคราะห์คู่เงินก็เอามาฝากทุกท่านแล้วกันนะคะเผื่อว่าท่านเอาไปเป็นแนวทางในการเทรดและทำกำไรนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมและโค้ชธนโรจน์นะคะก็ทักมาที่ ID Line PAMMY เลข95ตัวค่ะนะคะว่าดูยังไงแนวรับแนวต้านต้องการมีความรู้ต้องการมีวิชาการทำกำไรในตลาด Forex นะคะก็สนใจก็ค่อยทักเข้ามานะคะหรือว่าถ้ายังไม่พร้อมก็สามารถเรียนฟรีที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ได้นะคะที่โค้ชแพมจะออกไปแบ่งปันนะคะตอนที่มาไลฟ์เนาะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ